ซึ่ง วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างจ่ายให้กับลูกจ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงแก้ไขร่างกฎกระทรวงเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2563 ซึ่งไม่สอดคล้องกับสภาพการทางเศรษฐกิจและก็สังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็ในการปรับปรุงกฎกระทรวงครั้งนี้เนี่ยจะช่วยให้ลูกจ้างเข้าถึงสิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาลเพิ่มมากขึ้น ลดความเดือดร้อนและลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ลูกจ้าง สิ่งที่มีการปรับเพิ่มนะคะ ก็จากเดิมเนี่ยวงเงินในการกำหนดให้ ค่ารักษาพยาบาลที่นายจ้างต้องจ่ายเนี่ยจากเดิมคือ 50,000 บาท ก็จะปรับเพิ่มเป็น 65,000 บาทนะคะ และก็ยังมีการแก้เงื่อนไข เรื่องของลักษณะการบาดเจ็บรุนแรงของศีรษะด้วย เพราะว่าณวันนี้มีวิวัฒนาการทางการแพทย์ ซึ่งมีใช้ค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการดูแลรักษาน้อยลงนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลเห็นว่าใน กองทุนเงินทดแทนที่ จะต้องเข้าไปจ่ายดูแลลูกจ้างให้เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่มีการปรับแก้นะคะ จากเดิมเนี่ยระบุไว้ว่าจ่ายให้กรณีบาดเจ็บรุนแรงของศีรษะ และต้องได้รับการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะ แก้ไขใหม่ก็จะเป็นบาดเจ็บอย่างรุนแรงของศีรษะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ลูกจ้างจะได้รับการดูแลเพิ่มเติม ซึ่งไม่ได้เป็นภาระกับนายจ้างนะคะ เพราะว่าการจ่ายหรือว่าการปรับเพิ่มวงเงินค่ารักษาพยาบาลที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นเนี่ยเป็นการใช้เงินจากกองทุนเงินทดแทน และก็คาดว่ารายจ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาลระหว่างปี 2566 ถึง 67 เนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ 2,270 ล้านบาทค่ะ เรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องของแนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะคะ เป็นเรื่องที่นายจ้างนะคะที่มีลูกจ้างเป็นชาวต่างด้าว4สัญชาติด้วยกันก็คือกัมพูชา ลาว เมียนมาและเวียดนามต้องฟังให้ดีๆนะคะ จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมเนี่ยที่ได้กำหนดให้นายจ้างจะต้องแจ้งชื่อลูกจ้างที่เป็น4สัญชาติให้ถูกต้องตามกฎหมายภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะนี่แนวทางหลังจากวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นั้น วันนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบให้ ใน รายชื่อที่นายจ้างของลูกจ้าง4สัญชาตินั้นที่นายจ้างได้จ้างไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้ถูกกฎหมายจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2566 ค่ะ เรื่องสุดท้ายของดิฉันนะคะยังมีอีกหลายเรื่องจากรองไกรสุรี เรื่องที่3ค่ะจะเป็นเรื่องของประเทศไทยกับการมีส่วนร่วมในเวทีนานาชาติคือการที่ประเทศไทยจะเข้าไปร่วมประชุมรัฐมนตรีพลังงานเอเปกครั้งที่ 13 ในวันที่ 15 ถึง 16 สิงหาคมนี้ที่กรุง ที่เมืองซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกานะคะซึ่ง ประเด็นในการประชุมร่วมของรัฐมนตรีพลังงานเอเปกนี้ ก็จะเป็นการต่อยอดจากที่ประเทศไทยได้เป็นผู้ริเริ่มไว้ในเรื่องของการ ส่งเสริมเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า BCG ตาม ที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพเมื่อปีที่แล้วที่เรียกว่าเป้าหมายกรุงเทพนะคะสำหรับการประชุมเฉพาะรัฐมนตรีพลังงานเอเปกในครั้งนี้ก็มีประกอบด้วย 21 เขตเศรษฐกิจเป้าหมายนะคะคือจะต้อง เพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนเป็น 2 เท่าภายในปีค.ศ. 2030 เป้าหมายที่ 2 ค่ะ คือการลดค่าความเข้มของการใช้พลังงานลง45% ภายในปีค.ศ. 2035 เพื่อสนับสนุนการบรรลุเป้าหมาย Carbon Neutrality ค่ะ และอีกเป้าหมายหนึ่งนะคะก็คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างความมั่นคงพลังงานและพลังงานที่มีความยั่งยืนร่วมกันนะคะและยังมีอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นเป้าหมายท้าทายที่ 21 เขตเศรษฐกิจจะต้องร่วมกันอย่างจริงจังอย่างเต็มที่ก็คือการเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งเชื้อเพลิงปลอดคาร์บอนและแหล่งเชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนให้ได้ประมาณ70%ภายในปี 2035 ค่ะ และจะต้องร่วมกันลดการปล่อยมีเทนอย่างน้อย50%จากภาคพลังงานฟอสซิลภายในปีค.ศ. 2030 นะคะโดยลดการปล่อยมีเทนจากกระบวนการผลิตน้ำมันและก๊าซและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคถ่านหินค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีนะคะในเรื่องต่อมานะคะวันนี้ครม.ค่ะก็ได้อนุมัติงบกลางนะคะรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาเยียวยาให้แล้วก็หรือค่าเสี่ยงภัยนะคะให้บุคลากรทางด้านสาธารณสุขแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะวงเงินทั้งสิ้น 2,995.95 ล้านบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทั้งในหน่วยงานสาธารณสุขแล้วก็นอกหน่วยงานสาธารณสุขนะคะรวมทั้งสิ้น8หน่วยงานด้วยกันนะคะก็จะมีกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอุดมศึกษากระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ วงเงินรวมก็ 2,995 ล้านบาทนะคะเดี๋ยวในรายละเอียดผมส่งให้อีกทีนึง อันนี้จะเป็นค่าเสี่ยงภัยของเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนมิถุนายน 65 นะคะส่วนหลังจากนี้นะคะก็คือรอบสุดท้ายเนี่ยมิถุนายน ถึงกันยายน 65 อีกจำนวน 745,641,644 บาทนี่นะคะจะขอรับการจัดสรรงบประมาณประจำปีเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีในลำดับถัดไปก็คืออันนี้ก็เป็นงบกลาง แล้วรอบถัดไปรอบที่เหลือรอบสุดท้ายจะเป็นรายจ่ายประจำปีนะคะสำหรับค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยของบุคลากรที่ดูแลพวกเราค่ะ เรื่องถัดมาค่ะวันนี้ครม.นะคะได้อนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองเขต3นะคะแทนตำแหน่งที่ว่างลงเนื่องด้วยนายนครชัยขุนณรงค์นะคะได้ลาออกจากสส จังหวัดระยองเขตเลือกตั้งที่3เมื่อวันที่3สิงหาคม 2565 ก็ได้มีการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสสไปนะคะซึ่งตามรัฐธรรมนูญก็ได้กำหนดไว้ว่าถ้าสสเขตได้ว่างลงถ้านอกเหนือจากการยุบสภาหรือการครบวาระจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 45 วัน ครั้งนี้นะคะกกต.ก็เลยได้มีการยกร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งซึ่งคาดว่านะคะวันที่10ถ้าตามแผนนะคะวันที่17ถึง21สิงหาคมนี้จะเป็นการประกาศรับสมัครเลือกตั้งนะคะเลือกประกาศรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวันเลือกตั้งค่ะก็คาดว่าจะเป็นวันที่10กันยายน2566ค่ะ